สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้นะคะเราก็มีวิธีดูแลบอนสีมาแบ่งปันกันอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือ ขวดสูตรขวดเดียวจบค่ะ เพียงแค่ขวดเดียวนะคะ ก็ทำให้บอนสีของเราเนี่ยใบใหญ่มากค่ะ แตกพุ่มแตกกอสีเข้มกัดสีชัดนะคะ แข็งแรงเจริญเติบโตดีก้านแข็งนะคะ ใบใหญ่ใบสวยค่ะ สูตรนี้จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ขวดเดียวจบค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กับช่อง Mama Peang Lan View ด้วยค่ะ และอย่าลืมกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งใน Facebook นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นให้นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสูตรขวดเดียวจบของเราเนี่ยมีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ มาค่ะ นี่นะคะขาดไม่ได้เลยค่ะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือว่าผงชูรสนะคะ จะใช้เป็นยี่ห้อใดก็ได้ค่ะ นี่ก็ต้องมีติดบ้านไว้เลยค่ะ สองนะคะ ก็คือเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ เราจะใช้ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ อันดับสามค่ะ นมเปรี้ยวค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าในนมเปรี้ยวเนี่ยก็จะมีจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ค่ะ เช่น จุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสนะคะ อันอย่างสุดท้ายนะคะก็คือ นมจืดค่ะ นมของเรานั่นเองนะคะ จะใช้เป็นนมกล่องหรือนมขวดยี่ห้อใดก็ได้ค่ะ ส่วนผสมของเราก็มีเพียงแค่สี่อย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดู อ่า เขาเรียกว่าไงนะ เดี๋ยวเรามาดูอัตราส่วนแล้วก็วิธีทำกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะใช้ขวดนะคะ ขวดเปล่าหนึ่งขวดค่ะ ตามด้วยใช้นมนะคะ นมจืดหนึ่งกล่องค่ะ แล้วก็จะแกะเทลงไปเลยนะคะ จะใช้ผงชูรสนะคะ หนึ่งช้อนค่ะ ต่อไปนะคะก็จะใช้นมเปรี้ยวค่ะ นมเปรี้ยวเราจะใช้ครึ่งขวดนะคะ เพราะว่าเราเป็นขวดใหญ่นะ แต่ถ้าใครใช้ขวดเล็กเนี่ยก็สามารถใช้หนึ่งขวดเล็กได้เลยค่ะ อ่าเหลืออีกครึ่งแล้วก็กินเลยนะคะ อย่างสุดท้ายเราจะใช้เครื่องดื่มชูกำลังสองฝาค่ะ สอง
อืม
เมื่อเทส่วนผสมทุกอย่างลงในขวดแล้วนะคะ แล้วก็จะปิดฝาค่ะ แล้วก็ทำการเขย่านะคะ
Dripping like gold. You got me so.
เมื่อเราเขย่าจนได้ที่แบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้กันค่ะ นี่นะคะ มันก็คือฮอร์โมนนมนั่นเองค่ะ ที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ วิธีการใช้นะคะ สำหรับการราดรดเนี่ย เราจะใช้น้ำห้าลิตรค่ะ หรือว่าน้ำหนึ่งบัวรดน้ำค่ะ แล้วก็ใช้ฮอร์โมนนมนะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนสำหรับการฉีดพ่นนะคะ สำหรับน้ำหนึ่งลิตรเนี่ย เราจะใช้ฮอร์โมนนมหนึ่งช้อนค่ะ สำหรับการฉีดพ่นนะคะ แต่วันนี้เราจะทำให้ดูแบบราดรดค่ะ นี่ค่ะ นี้น้ำหนึ่งบัวรดน้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ
หอม เนาะ
มันจะหอมนะคะ แต่ก็กลิ่นเครื่องดื่มชูกำลังแรงมาก นี่ค่ะ ฮอร์โมนนมสามช้อนโต๊ะของเรานะคะ ผสมกับน้ำห้าลิตรค่ะ แล้วก็คนแบบนี้เลยค่ะ ก่อนจะนำไปราดรดนะคะ ก็ใช้อาทิตย์ละสองครั้งนะคะ ใช้กับต้นเบบีก็ใช้ได้ค่ะ แต่ว่าให้ใช้ในปริมาณที่น้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาราดรดต้นบอนสีกันค่ะ ถ้าเป็นต้นเล็กก็ใช้ในปริมาณน้อยนะคะ ถ้าต้นใหญ่ก็ใช้ในปริมาณมากค่ะ
ค่ะ เราก็ต้องบำรุงเขาหน่อยนะคะ ต้นพวกนี้นะ มันมันก็มีหัวใจ
บอนบ้านๆก็มีหัวใจนะคะ เราจะไปบำรุงแต่ต้นบอนเทพบอนแพงไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเมื่อเราบำรุงต้นบอนสีด้วยสูตรฮอร์โมนนมขวดเดียวจบของเรานะคะ ก็จะช่วยให้ต้นบอนสีเราเนี่ยใบใหญ่ใบโตนะคะ ใบสวยกัดสีชัดค่ะ นี่นะคะ ใบใหญ่มากๆเลยค่ะ อันนี้เราก็ใช้เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ สามารถใช้ได้อาทิตย์ละสองครั้งนะคะ อ่า ชู ชูรสแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยก็มีส่วนในช่วย ช่วยในเรื่องเร่งการเจริญเติบโตค่ะ เป็นธาตุอาหารให้กับบอนสีนะคะ แล้วก็นมเปรี้ยว แล้วก็นมจืดก็มีโปรตีนสูงและแคลเซียมสูงนะคะ พอเมื่อย่อยสลายแล้วก็จะกลายเป็นไนโตรเจนนะคะ ช่วยให้บอนสีเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นค่ะ และทำให้กัดสีชัดใบสวยใบใหญ่นะคะ แต่กอก้านแข็งแรงค่ะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็สามารถไปทำตามได้นะคะ ได้ผลยังไงเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปรดต่อก่อนนะคะ
Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold.